English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นะคะนีน่ามาอยู่ที่เกาะนุ้ยขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช เวลามาที่นี่นะคะคุณผู้ชมเราก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดงั้นเดี๋ยวตอนนี้นีน่าขอตัวไปสักการะหลวงปู่ทวดทางด้านนู้นก่อนนะคะ ที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมีบ่อน้ำจืดอยู่กลางทะเลค่ะ เวลาที่น้ำขึ้นนะคะ น้ำในบ่อก็จะเป็นน้ำเค็มตามปกติ แต่เวลาที่น้ำลงน้ำในบ่อจะกลายเป็นน้ำจืดค่ะคำว่าน้ำจืด fresh water fresh water ส่วนน้ำเค็ม sea water sea water แต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าน้ำทะเลเนี่ยเราไม่ควรดื่ม ถ้าเราอยากจะบอกกับใครนะคะว่าอย่าดื่มน้ำทะเลคุณผู้ชมพูดได้แบบนี้ค่ะ Don't drink sea water. Don't drink sea water งั้นเดี๋ยวตอนนี้นีน่าขอตัวไปชมวิวทางด้านนู้นก่อนนะคะ สวยมากๆเลยทางนู้น ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาพักผ่อนในครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ